สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของนิสัยการลงทุนของ Warren Buffett กับ George Soros ในตอนแรก หลังจากที่ผ่านไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของพลังแห่งอุปนิสัยทางใจของนักลงทุน ในตอนท้ายบทผมได้เกริ่นเอาไว้ว่า ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงบาปมหันต์เจ็ดประการในการลงทุน ซึ่งบาปมหันต์ทั้งเจ็ดประการนั้นมีอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของบทที่สองในวันนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง GOFX grow together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และสำหรับใครนะครับ ที่สนใจเริ่มอาชีพนักลงทุน ก็สามารถศึกษาข้อมูลได้ที่ใต้ description นะครับผม เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหาของบทที่สองในวันนี้กันเลยครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ต้องเจ็บตัวเพราะความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับวิธีที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุน นี่เป็นสิ่งที่ปรมาจารย์การลงทุนอย่างบัฟเฟตต์และโซลอสไม่เคยเล่าให้เราฟัง ผมเรียกความเชื่อที่ผิดมหันต์เหล่านี้ว่าบาปมหันต์เจ็ดประการในการลงทุน ขั้นตอนแรกที่จะช่วยให้เรานั้นลบล้างความเชื่อผิดๆเหล่านั้นได้ก็คือ ต้องมาดูกันซะก่อนครับว่าอะไรกันแน่ที่ผิด บาปมหันต์ข้อที่หนึ่งคือ เชื่อว่าคุณต้องคาดการณ์ความเคลื่อนไหวของตลาดได้ถูกต้อง จึงจะได้ผลตอบแทนที่ดีได้ ในความเป็นจริงครับ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากๆ พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้คาดการณ์สถานการณ์ของตลาดหุ้นได้เก่งไปกว่าคุณหรือผมแต่อย่างใดครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ลองดูข้อมูลต่อไปนี้กันก่อน หนึ่งเดือนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่ตลาดหุ้นของสหรัฐล้มคลืนลง ตัวของโซลอสนั้นได้ขึ้นปกนิตยสารฟอร์จูน เขาบอกกับทุกคนว่า ที่หุ้นสหรัฐราคาสูงขึ้นในตอนนี้สูงกว่ามูลค่าพื้นฐานมาก ไม่ได้หมายความว่าในที่สุดแล้วจะต้องร่วงลงเสมอไป การที่ตลาดถูกประเมินมูลค่าสูง ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มั่นคง ถ้าคุณอยากรู้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเกินมูลค่าไปขนาดไหนแล้ว ลองดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นสิ ตลาดหุ้นในญี่ปุ่นในขณะนั้นครับ เฟ้อกว่าตลาดหุ้นสหรัฐซะอีก แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะลดความร้อนแรงลง ตัวของโซลอสจึงนำเอามาเปรียบเทียบกัน และคาดว่าตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะไปต่อได้อีก ในขณะที่โซรอสครับยังคงเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะวิ่งต่อ และมองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะร่วงลง และยังพูดซ้ำอีกครั้งให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์อย่าง The Financial Times ฉบับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เชื่อหรือไม่ครับ ถัดมาอีกแค่สัปดาห์เดียวครับ กองทุนควอนตัมของโซรอสนั้นขาดทุนมหาศาลถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากตลาดหุ้นสหรัฐนั้นล้มคลืนลง ขณะที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังปกติดีอยู่ ทำให้กำไรที่เขาได้มาตลอดทั้งปี เพียงไม่กี่วันก็หายวับไปกับตา โซรอสนั้นออกมายอมรับในภายหลังครับว่า ความสำเร็จทางการเงินของผม ดูเหมือนจะเดินสวนทางกับความสามารถในการพยากรณ์ตลาด ทีนี้คุณก็อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ แล้วตัวของบัฟเฟตต์ล่ะ มีกรณีแบบนี้หรือเปล่า ตัวของบัฟเฟตต์นะครับยิ่งกว่าโซรอสซะอีกครับ เพราะเขาแทบนั้นไม่สนเลยว่าตลาดนั้นจะเป็นยังไงต่อไป และไม่เคยพยากรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้น บัฟเฟตต์มองว่าการพยากรณ์จะบอกเราได้แค่ว่า นักพยากรณ์คนนั้นเป็นอย่างไร แต่ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตเลย นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้สนใจเลยครับว่าตลาดจะไปทางไหน ไปยังไง แท้จริงแล้วครับ ทั้งบัฟเฟตต์และโซรอสน่าจะเป็นสองคนแรกที่พร้อมยอมรับกับเราว่า ถ้าลงทุนโดยอาศัยการพยากรณ์แนวโน้มตลาด ป่านนี้ทั้งคู่คงเจ๊งหมดตัวไปแล้ว ไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างทุกวันนี้แน่ การพยากรณ์ตลาดเป็นอะไรที่ต้องมีอยู่ในจดหมายข่าวการลงทุน และจดหมายข่าวของพวกกองทุนรวม แต่ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการประสบความสำเร็จ บาปมหันต์ข้อที่สอง คือการเชื่อกูรู หลายคนเชื่อว่าถ้าฉันพยากรณ์ตลาดไม่ได้ ก็ต้องมีคนอื่นที่ทำได้ สิ่งที่ฉันทำก็คือหาคนคนนั้นให้เจอก็เท่านั้นเอง ในความเป็นจริงครับ ถ้าหากคุณพยากรณ์อนาคตได้จริง คุณจะเที่ยวไปป่าวประกาศให้คนอื่นรู้ทำไมล่ะครับ ถ้าคุณล่วงรู้อนาคตได้ คุณจะย่อมอยู่เงียบๆ จากนั้นก็แอบไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ แล้วก็ทำเงินอยู่คนเดียว ถูกต้องไหมครับ อีแลน กาซาเรลี่ กลายเป็นสุดยอดเทพธิดาพยากรณ์ขึ้นมาทันทีครับ หลังจากที่ตัวของเธอนั้นทำนายว่าตลาดจะพังคลืนลง ก่อนเกิด Black Monday ในเดือนตุลาคมแค่สัปดาห์เดียว ตัวของเธอครับจึงกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงชั่วข้ามคืน และอีกไม่กี่ปีต่อมาครับ เธอได้แปลงชื่อเสียงนั้นให้กลายเป็นเงินทอง โดยวิธีไหนคุณทราบไหมครับ คุณอาจจะคิดว่าก็โดยการทำในสิ่งที่ตัวของเธอเองเคยแนะนำเอาไว้ แต่ผิดถนัดครับ ตกกันข้ามเลย เธอกลายเป็นกูรูที่ค่าตัวแพงที่สุดในสหรัฐ โดยเงินเดือนประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์ต่อปี ผู้คนมากมายครับ ขนเงินไปร่วมลงทุนในกองทุนที่เธอตั้งขึ้นใหม่ มีเงินลงทุนหลั่งไหลเข้ามาสูงถึง เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาไม่ถึงปี กองทุนของกาซาเลลี่คิดค่าบริการจัดการ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมแล้วจะได้เงินค่าธรรมเนียมเกือบ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ต่อปี แม้ว่าค่าธรรมเนียมนั้นจะเป็นของเซอร์ซันเลมันบราเธอร์ บริษัทนายจ้างของเธอไม่ได้เข้ากระเป๋าเธอโดยตรงก็ตาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กาซาเลลี่เริ่มทำจดหมายข่าวการลงทุนของตัวเอง โดยมีสมาชิกมากถึง แปดหมื่นสองพัน คน ไม่นานนะครับ ผลประโยชน์ทางธุรกิจในฐานะของกูรูทำให้เธอและบริษัทนายจ้างของเธอนั้นกระเป๋าตุ้งไปเลยทีเดียวละครับ และหลังจากนั้นคุณทราบไหมล่ะครับ ว่าบรรดาสาวกของเธอนั้นเป็นยังไง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สินทรัพย์จากกองทุนที่กาซาเลลี่บริหารเริ่มล่อยหลอลงไปเรื่อยๆครับ เนื่องจากมีผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานของตลาดทำให้ผู้จัดการกองทุนเริ่มยักย้ายถ่ายเทเงินไปไว้กองทุนอื่นๆ โดยผลตอบแทนเฉลี่ยของกองทุนอยู่ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จดหมายข่าวของกาซาเลลี่มีอันต้องยกเลิกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากที่เผยแพร่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นครับ ทำให้เธอนั้นเริ่มขัดแย้งกับบริษัทผู้จัดพิมพ์ โดยบริษัทนั้นอ้างว่าจดหมายข่าวของเธอนั้นถูกสมาชิกบอกเลิกไปถึง สามหมื่น คน และก็เริ่มกังวลว่าในระยะยาว ตัวของกาซาเลลี่จะยังดึงดูดความสนใจของนักลงทุนได้อีกอยู่เหรอ ซึ่งเธออ้างว่าตัวเลข สามหมื่น นั้นสูงเกินจริงครับ ที่จริงแล้วมีคนบอกเลิกประมาณแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้น และเธอก็โทษว่าที่โดนบอกเลิกเป็นเพราะบริษัทผู้จัดพิมพ์นั่นแหละที่ทำการตลาดได้ไม่ดีพอ ความพยายามครั้งที่สองของกาไซเรลี่ที่จะเป็นผู้จัดการกองทุนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นกว่าครั้งแรกเลยครับ เห็นได้จากกลุ่มกองทุน Forward Group ที่ได้จ้างเธอให้บริหารกองทุน ยู เอส Equity ในปี สองพัน โดยหวังว่าชื่อของเธอนั้นจะดึงดูดให้นักลงทุนหลั่งไหลกันเข้ามา ถึงขนาดตั้งชื่อกองทุนว่า Forward Gazzarelli ยู เอส Equity ตอนแรกที่เธอเข้ามาบริหารครับ กองทุนมีสินทรัพย์ประมาณ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ อีก สาม ปีต่อมากองทุนเดียวกันนี้แหละครับ ถูกปรับเปลี่ยนเป็นกองทุนหุ้นที่ชื่อว่า Sierra Club Stock โดยเหลือสินทรัพย์แค่ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้น ในที่สุดครับ กาซาเดลี่จึงออกมายอมรับว่า ฉันนั้นได้เรียนรู้แล้วว่าการมัวแต่รอจังหวะในการเข้าไปลงทุนอาจทำให้ล้มเหลวได้ ก่อนที่จะกล่าวต่ออีกว่าถ้าคุณถือเงินสดไว้ในขณะที่ตลาดวิ่งไปข้างหน้า เท่ากับคุณนั้นกำลังถอยหลังแล้ว อย่างไรก็ตามครับ หลังจากเวลาผ่านไป สิบแปด ปี นับตั้งแต่ที่กาซาเดลี่เริ่มมีชื่อเสียงจนถึงวันนี้ เธอก็ยังคงเป็นกูรูคนหนึ่งในแวดวงการลงทุน เพียงแต่ชื่อเสียงนั้นอาจไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนสมัยก่อนแล้วเท่านั้นเอง ซึ่งก็เป็นไปตามชะตากรรมเดียวกันกับบรรดากูรูดังๆมากมายครับ ที่ทุกวันนี้ไม่โด่งดังเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว และเมื่อพูดถึงชื่อโจแกลนวิล นักลงทุนรุ่นเก่าคงน่าจะพอได้ยินชื่อกันบ้างใช่ไหมครับ ก็เป็นคนโปรดสุดๆของสื่อมวลชนในช่วงต้นศตวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วันที่ดัชนีดาวโจนส์นั้นอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย จุด ตัวของเขานั้นได้แนะนำให้ทุกคนขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในพอร์ต และก็ short ตลาดซะ กลายเป็นว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คือปีที่ตลาดกระทิงในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพิ่งจะเริ่มต้น แต่ตัวของแกลนวิลนั้นก็ยังคงบอกให้คนขาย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 อยู่เช่นเคย ก็บอกแล้วบอกอีก จนดัชนีขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด หลังจากนั้นครับ ชื่อของเขานั้นจึงดับสนิท คนที่ขึ้นมาดังแทนก็คือโรเบิร์ตเพลสเตอร์ ที่ได้พูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแกลนวิล ในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จะเป็นตลาดกระทิงเต็มตัว แต่พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตลาดก็พังคลืนลง จากนั้นแกลนวิลจึงกลับตัวทันทีครับ แล้วบอกว่าเมื่อถึงต้นศตวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดัชนีดาวโจนส์จะร่วงลงไปแตะ สี่ร้อย จุด นี่เท่ากับทายผิดมโหฬารชนิดหน้าแตกหมอนไม่รับเย็บเลยทีเดียวครับ และถ้าหากใครยังจำในยุคของ ดอทคอม บูมได้ ก็ถือเป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่สื่อมวลชนนั้นพากันสร้างฮีโร่ใหม่ๆขึ้นมาหลายคน แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเช่นกัน เพราะคนเหล่านี้หายไปหลังจากที่ NASDAQ เริ่มร่วงลงในเดือนมีนาคมปี สองพัน หากมีใครสักคนที่พยากรณ์ตลาดได้ถูกต้องแม่นยำอยู่เสมอ คนผู้นั้นครับต้องหลบเลี่ยงสื่อมวลชนได้เก่งมากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหลุดลอดสายตาสื่อมวลชนไปได้ยังไง เพราะสื่อพวกนี้ครับต่างพากันไล่ล่าหาตัวกูรูที่จะมาฟันธงอยู่ตลอดเวลา ที่จริงแล้วมีคำพยากรณ์ที่ถูกต้องไม่มีผิดเพี้ยนอยู่เหมือนกันครับ นั่นคือการพยากรณ์เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการทำนายอะไรเกี่ยวกับอนาคต พวกกูรูที่บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายพากันยกย่องล้วนแล้วแต่หาเงินด้วยการพูดเกี่ยวกับการลงทุน บางก็ให้คำแนะนำหรือเก็บค่าธรรมเนียมจากการบริหารกองทุน ซึ่งเป็นเงินของคนอื่นทั้งนั้น พวกเขาไม่ได้ทำเงินจากการลงทุนด้วยเงินของตัวเองแต่อย่างใดครับ เหมือนกับที่จอห์นเทรนได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่จะรู้ว่าเสกดินให้เป็นทองได้อย่างไร จะไม่ยอมบอกความลับนั้นกับคุณด้วยเงินแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อปีแน่นอน และก็คงไม่บอกให้คุณฟังกันฟรีๆทางทีวีด้วย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมตัวของบัฟเฟตต์และโซรอสและสุดยอดนักลงทุนทั้งหลายที่ทำเงินได้จากการลงทุนจริงๆ จึงไม่ค่อยบอกว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ และคิดอย่างไรกับตลาด โดยมากแล้วพวกเขาไม่บอกแม้กระทั่งคนที่มาลงทุนในกองทุนของตัวเองด้วยซ้ำว่าได้เอาเงินไปทำอะไรบ้าง ส่วนบาปมหันต์ข้อที่สามครับ คือเชื่อว่าข้อมูลวงในนั้นจะช่วยให้ทำเงินได้อย่างมากมาย ตัวของบัฟเฟตต์นั้นคือนักลงทุนที่รวยที่สุดในโลก และข้อมูลในการลงทุนที่เด็ดที่สุดสำหรับเขาคือ ข้อมูลแจกฟรีที่ชื่อว่ารายงานประจำปีของบริษัทจดทะเบียน ตัวของโซรอสได้ชื่อว่าเป็นบุรุษผู้ทำลายธนาคารแห่งชาติอังกฤษ เมื่อเขาช็อตค่าเงินปอนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตัวของโซรอสครับไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ทำให้เงินปอนด์พังพินาศ แต่เพราะสัญญาณนี้มีคนเป็นร้อยเป็นพันคนที่มองเห็นมานานแล้ว และต่างพร้อมใจกันขายเงินปอนด์ทิ้ง แต่มีเพียงโซรอสเท่านั้นที่กล้ากระโดดเข้ามาเต็มตัว แล้วขนเงินกลับบ้านไปเต็มๆ ทำกำไรไปเหนาะๆถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ ตอนนี้ทั้งบัฟเฟตต์และโซรอสก็มีชื่อเสียงแล้ว ทั้งสองคนจึงเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นจากบุคคลสำคัญแค่ไหน ทว่าตอนแรกที่เริ่มลงทุนนั้น ทั้งสองคนก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไร แต่เชื่อไหมครับว่าผลตอบแทนจากการลงทุนของทั้งสองคน ตอนที่ยังไม่มีใครรู้จักสูงกว่าตอนนี้ซะอีก ทีนี้ครับเรามาลองสมมุติว่าถ้าตอนนี้ทั้งสองคนได้รับข้อมูลวงในอะไรอยู่จริง นั่นก็แปลว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนักหรอก เหมือนที่บัฟเฟตต์บอกว่าหากมีเงินในมือเป็นล้านล้านดอลลาร์แล้วทำตามข้อมูลวงในอยู่เรื่อยๆ คุณอาจหมดตัวได้ภายในปีเดียว ส่วนบาปมหันต์ข้อที่สี่ การกระจายการลงทุน สถิติที่น่าทึ่งของบัฟเฟตต์นั้นมาจากการวิเคราะห์หาบริษัทยอดเยี่ยมประมาณครึ่งโหลได้ครับ และลงทุนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยในบริษัทเหล่านั้น ตัวของโซลอสนั้นบอกว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำผิดหรือทำถูก แต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำเงินได้แค่ไหนเวลาคุณตัดสินใจถูก และเสียเงินแค่ไหนเวลาตัดสินใจผิด ซึ่งเป็นที่มาของความร่ำรวยของเขา เหมือนกันเป๊ะครับกับที่มาของความร่ำรวยของบัฟเฟตต์นั่นคือ การลงทุนหนักๆ และทำเงินให้ได้ก้อนใหญ่ๆ และก็ใหญ่กว่าเงินที่เสียไปยามที่ลงทุนผิดพลาด การกระจายการลงทุนเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงครับ การถือหุ้นอยู่ทีละเล็กทีละน้อยนั้นไม่ต้องบอกก็เดาได้เลยว่า แม้ตัวใดตัวหนึ่งจะทำกำไรได้มหาศาล แต่ผลในทางบวกที่จะเกิดกับความมั่งคั่งโดยรวมของคุณนั้นจะน้อยมาก นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จสูงๆจะบอกคุณเลยว่า การกระจายการลงทุนนั้นเป็นเรื่องของพวกกระจิบกระจอก แต่คุณจะไม่ได้ยินสิ่งเดียวกันนี้จาก Wall Street อย่างแน่นอน บาปมหันต์ข้อที่ห้า นั่นก็คือเชื่อว่าคุณต้องเสี่ยงมาก หากจะทำกำไรให้ได้มากๆ แต่ความจริงนั้นไม่เป็นเช่นนั้นครับ ผู้ประกอบการทั้งหลาย นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมักไม่ชอบความเสี่ยง และทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงมัน และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากความเสี่ยงเหล่านั้น ในการประชุมสัมมนาครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณปี สองพัน นักวิชาการคนแล้วคนเล่านำเสนอผลงานทางวิชาการเกี่ยวกับบุคลิกของผู้ประกอบธุรกิจ เหล่านักวิชาการต่างมีความเห็นไม่ตรงกันในหลาย ๆ เรื่องครับ ยกเว้นเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ ผู้ประกอบธุรกิจสามารถอดทนต่อความเสี่ยงได้ดี และส่วนใหญ่ชอบที่จะเสี่ยง เมื่อจบการประชุม ผู้ประกอบการคนหนึ่งครับถึงก็ลุกขึ้นแล้วก็พูดว่า เขาหน้ามึนตึบไปเลยครับกับสิ่งที่ได้ยิน ในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่ง เขาทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง และเขานั้นก็เล่าว่าตัวของเขานั้นรู้จักผู้ประกอบการอีกหลายคน เชื่อเถอะว่าจะหาคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงยิ่งกว่าคนพวกนี้คงหาได้ยากเต็มทน ในเมื่อผู้ประกอบการไม่ชอบความเสี่ยง เช่นเดียวกับนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจึงเป็นรากฐานที่สำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับมายาคติทางวิชาการ เพราะตามความจริงก็คือ ถ้าคุณเสี่ยงมาก คุณก็มีโอกาสที่จะเสียเงินมากยิ่งกว่าที่จะทำกำไรได้เยอะๆซะอีก เช่นเดียวกับผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จต่างรู้ดีว่าการเสียเงินนั้นง่ายครับ แต่การหาเงินนั้นยากกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไม พวกเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงยิ่งกว่าไล่หากำไร ส่วนบาปมหันต์ข้อที่หกก็คือ เชื่อในการมีอยู่ของระบบ ว่ามีใครบางคนอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ได้พัฒนาระบบขึ้นมา โดยวิธีอะไรบางอย่าง อาจเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิค วิเคราะห์พื้นฐาน โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือแม้แต่โหราศาสตร์ ที่สามารถรับประกันได้ว่าจะทำกำไรได้อย่างแน่นอน ในความเป็นจริงครับ ความเชื่อลักษณะนี้คล้ายคลึงกับความเชื่อในตัวของกูรูที่เชื่อว่าหากนักลงทุนคนใดสามารถเอาระบบการลงทุนของพวกกูรูมาใช้ ก็จะทำกำไรได้เหมือนพวกกูรู ความเชื่อในตัวกูรูนี้เองครับทำให้คนที่สร้างระบบสำเร็จรูปเพื่อขายสินค้าโภคภัณฑ์ทำเงินได้มหาศาล ความเชื่อในกูรูและความเชื่อในระบบนั้นมีรากฐานเช่นเดียวกันคือ ต้องการหาอะไรที่แน่นอน เหมือนที่บัฟเฟตต์ตอบคำถามให้กับหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งครับที่เขียนถึงตัวเขาว่า คนเรานั้นมักชอบมองหาสูตรสำเร็จ พวกเขาหวังว่าจะได้เจอกับสูตรสำเร็จที่ใช่ จากนั้นก็เอามันไปต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ และหวังว่าเงินทองจะไหลเข้ามาหาเอง และส่วนบาปมหันต์ข้อสุดท้ายครับข้อที่เจ็ดคือเชื่อว่าคุณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต และมั่นใจว่าตลาดจะเป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากต้องเป็นไปอย่างที่คุณคิด ความเป็นจริงครับ ความเชื่อในลักษณะนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดความบ้าคลั่งในการลงทุน มันไม่แปลกหรอกครับ ที่คนจะเชื่อนักเศรษฐศาสตร์ เออร์วิง ฟิชเชอร์ได้พูดไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ว่า ตลาดหุ้นมาถึงจุดที่อาจลดความร้อนแรงลงบ้างเล็กน้อย แต่ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นครับ ตลาดกลับล้มคืนลงชนิดไม่เหลือชิ้นดี ไม่แปลกเลยครับ ที่ช่วงต้นทศวรรษปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ ในขณะที่ราคาทองนั้นกำลังพุ่งกระฉูด ผู้คนเริ่มเชื่อว่าราคาทองคำสูงเกินจริงไปแล้ว แต่มันตรงกันข้ามครับ ราคาทองกลับสูงขึ้นไปอีก และสูงขึ้นเรื่อยๆ และก็ไม่แปลกเลยครับที่ราคาหุ้นของ Yahoo อเมซอน ดอท คอม และ eBay รวมทั้งหุ้นระเบิดเวลาอื่นๆ พุ่งทะลุเพดานแทบทุกวัน ในเวลานั้นทำให้เราไม่มีทางโต้แย้งเสียงเรียกแห่ง Wall Street ที่ว่ากำไรไม่ใช่สิ่งสำคัญได้เลย ใครๆก็เชื่อเช่นนั้น ใครๆก็เชื่อว่าตัวเองรู้แล้ว แล้วสุดท้ายอะไรล่ะที่เกิดขึ้น บาปมหันต์ข้อที่หนึ่งก็คือความเชื่อที่ว่าคุณต้องพยากรณ์ตลาดให้ได้จึงจะรวย แต่ข้อที่เจ็ดนี้เป็นบาปขั้นสูงกว่าครับ และส่งผลเสียหายยิ่งกว่าบาปข้อที่หนึ่งซะอีก เพราะนอกจากจะเชื่อว่าต้องทำนายตลาดให้ได้แล้ว คุณยังเชื่อว่าคุณทำได้จริง นักลงทุนที่เชื่อว่าต้องพยากรณ์อนาคตให้ได้จึงจะทำเงินได้ จะพยายามอย่างยิ่งครับเพื่อหาวิธีพยากรณ์ตลาดให้ถูกต้อง นักลงทุนที่ทำบาปข้อที่เจ็ดนี้มักจะคิดว่าตัวเองรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นเมื่อความบ้าคลั่งอวสานลง พวกเขาจึงสูญเงินแทบทั้งหมด บางทีถึงกับขนาดต้องเสียบ้าน หรือไม่เหลือเสื้อผ้าติดตัวเลยก็มี ในบรรดาบาปมหันต์เจ็ดประการในการลงทุน การเข้าสู่ตลาดโดยความเชื่องมงายนั้น เป็นอันตรายต่อสถานะทางการเงินของคุณยิ่งกว่าบาปทุกๆข้อเลยทีเดียวครับ แม้ความเชื่อผิดๆจะทำให้คุณมองเห็นแต่ภาพลวงตา แต่ความเชื่อที่ถูกต้องนั้นก็อาจไม่เพียงพอเสมอไป ตัวอย่างเช่น ขณะที่ผมกำลังค้นคว้าเรื่องกลยุทธ์ของพวกนักละลายน้ำแข็ง หนึ่งในคนที่ผมคุยด้วยเป็นผู้ชายชาวฝรั่งเศสที่ดูมีเสน่ห์มากๆครับ เขาสามารถคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้ เช่นเดียวกับพวกนักละลายน้ำแข็งคนอื่นๆ ซึ่งเขาเชื่อว่าทุกคนนั้นน่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตามครับ เขายังต้องรอสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น งานปาร์ตี้ หรือนั่งโต๊ะเดียวกันในห้องอาหารซะก่อน จึงจะเริ่มชวนอีกฝ่ายคุยได้ ทันทีที่ผมสอนผู้ชายชาวฝรั่งเศสคนนั้นเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางใจของนักละลายพฤติกรรม นั่นคือต้องได้ยินเสียงพูดตัวเองพูดว่า คนคนนั้นน่าสนใจนะ เขาก็ไม่จำเป็นต้องรอให้สภาพแวดล้อมพร้อมอีกต่อไป เขาสามารถเริ่มต้นพูดคุยกับทุกๆคนที่เดินผ่านมาได้ทันที เมื่อคุณก้าวเข้าสู่โลกของการลงทุนครับ คุณได้นำนิสัยที่ยังไม่ได้ขัดเกลาตลอดจนความเชื่อและกลยุทธ์ทางใจที่ติดอยู่กับตัวคุณเข้ามาด้วย ถ้าสิ่งเหล่านั้นใช้ได้ผลกับคุณ ช่วยให้คุณรักษาเงินเอาไว้ได้ และทำเงินเพิ่มได้ ก็ถือว่าคุณเป็นหนึ่งในคนจำนวนน้อยมากที่โชคดีครับ สำหรับคนส่วนมาก นิสัยทางใจที่มีอยู่ในตัว ไม่ว่าจะติดจากที่ไหนก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วจะทำให้เราเสียเงินไม่ใช่ได้เงินครับ และถ้าเราเริ่มต้นทำบาปมหันต์เจ็ดประการ ไม่ว่าจะเป็นข้อไหน เท่ากับว่าเราได้เริ่มรับเอานิสัยแย่ๆเข้ามาเพิ่มจากนิสัยเดิมที่มีอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงนิสัยทางใจนั้นใช่ว่าจะง่ายเสมอไป ลองถามคนที่ติดบุหรี่ดูก็ได้ครับ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ วิธีเริ่มต้นก็คือ ค้นให้พบว่านิสัยที่เราควรจะเอามาปรับใช้นั้นคืออะไร จบบทที่ สอง บาปมหันต์เจ็ดประการในการลงทุน และในตอนหน้าครับบทที่ สาม เราจะมาเจาะลึกตัวของจอร์จโซรอสและวอร์เรน บัฟเฟตต์กันครับ ทั้งสองคนนั้นมีสิ่งที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาดครับ ทั้งปีเกิดพื้นฐานครอบครัว และจุดเริ่มต้นในการลงทุน แต่ทั้งสองคนก็มีสิ่งที่แตกต่างกันอย่างน่าประหลาดเช่นกันครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือนิสัยการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์และจอร์จโซรอส และถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวของทั้งสองคนนั้นเหมือนกันและต่างกันแค่ไหน ก็รอติดตามฟังได้ในวันพรุ่งนี้ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง สวัสดีครับ